เดี๋ยวจะปั้นลูกจิ๊นโดยใจ๊มือเฮานี่นะเจ้า น้ำตรงเนี้ยหื้อมันร้อนแต่บ่ดีร้อนมาก แต่ควันมันขึ้นแล้วนะต๋อนนี้นะ นี่คือลูกหมูปั้นนั่นแหละเจ้า เฮาก็เยียะแบบเนี้ยเนาะ ปั้น มันก็ออกมาเป๋นแก่นน้อยๆ ของมัน มันก็เหมือน มันก็บ่ละเอียด
ปั้นลงน้ำไปเรื่อยๆ เลยเจ้า แต่ว่าบ่ดีลืมว่าน้ำเนี่ยห้ามฮ้อน ถ้ามันฮ้อนเฮาก็จะต้องเบา บ่หื้อมันฮ้อนน่ะ สรุปแล้วบ่หื้อน้ำฮ้อน
นี่หม้อตี้สองแล้วนะเจ้า
ต้มลูกจิ๊นไปเรื่อยๆ จ๋นกว่ามันจะสุก แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะเจ้า
ล้างลูกชิ้นอีกนิดนึง ลูกชิ้นนุ่มๆ
รอลูกจิ๊นสะเด็ดน้ำเนาะ คือว่าลูกจิ๊นรอมันแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปแพ็คต่อนะเจ้า พอหลังจากแพ็คเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอาไปใส่ในตู้แช่แข็งนะเจ้า
ต้องเช็ดตรงน้ำ เสร็จแล้ว เนื้อหมูกับมันแข็งประมาณ 1 กิโล บ่ค่อยถึงแล้วเนาะ ทำได้อยู่เจ็ดถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็สี่แก่นตรงนี้เอง
น้ำตี้ใจ๊
<laughs> น้อยเดียว
น็อกลูกจิ๊นเนี่ย
บ่เยอะเนาะ
มันต้องเย็นนะเจ้า เอาแจ้น้ำแข็งได้ยิ่งดี ขอบคุณเจ้าตี้เข้ามาเยี่ยมชมรับชมคลิปวิดีโอการทำลูกชิ้นที่อร่อยเลิศรสมากๆ ขอบคุณเจ้า